ก็สวัสดีนะครับผมเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ วันนี้มาดูความต่างของนวดแป้ง 19 นิ้วอย่างดีกับอย่าง ถูกดีกว่านะครับผมเดี๋ยวพูดว่ายังไม่ดีนะครับ มันก็พอใช้ได้ นะครับ สนใจติดต่อได้ที่นี่นะครับ 0816346561 นะครับ Line YOYOZAKAK นี่ครับผมอย่างถูกนะครับ จะเป็น เนี่ยยางอัดนะครับ อันนี้จะเป็น เชื่อมอาร์กอนนะครับ มีซีลอัด2ชั้น นะครับซีลพลาสติกข้างใน ซีลนี้ข้างนอกนะครับผม อันนี้นะครับ เป็นแหวนทองเหลืองนะครับอัด ข้างนอกไม่มีนะครับผมอาจจะรั่วซึมได้ครับดูความต่างครับ ดูความหนานะครับสแตนเลสนะครับ อันนี้มีเนียม มีเนียมหมด นะครับอันนี้เลสชุบนะครับ อันนี้แท้ทั้งแท่งนะครับผม ครับดูความหนาความอะไรของ ครับ อันนี้ต้องกดลงอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้มีตัวล็อกนะครับ ตัวนี้จะใช้งานได้ค่อนข้างจะดีกว่านะครับพูดกันตรงๆนะครับผม ตัวนี้ใช้ประมาณสักปีหนึ่งเงี้ยมันก็จะเริ่มหลุดออกหมดเป็นสนิมแล้ว มันก็จะไม่น่ากินมันไม่น่าขายนะครับ นี่ครับผมสายพาน โซ่ครับแบบนี้อันนี้ก็จะบางๆหน่อยนะครับ เห็นไหมครับผมส่วนนี้นะครับผม นี่ครับ ครับผม ก็ไม่ต้องบอกนะครับผมว่าคุณภาพแค่ไหนนะครับก็ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม 0816346561 นะครับแต่มันก็จะแพงกว่าเยอะเลยครับก็อย่างว่านะครับ สำหรับคนที่ต้องการของที่มันไม่มีปัญหาเลยนะครับผม นะครับ หรือว่าติดต่อได้ที่เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ